สวัสดีครับ วันนี้นะครับส่งรถนะครับ Suzuki Swift นะครับผม เคลือบเซรามิก 9H Plus นะครับตัวนี้ สวยมากนะครับ รถคันนี้สีน้ำเงินนะครับ ลูกค้านำมาเคลือบเซรามิกกับเรา ตอนนี้ก็รอลูกค้ามารับรถนะครับ ไม่ได้ปรับผิวส้มนะครับคันนี้ เซรามิก 9H Plus ตัวนี้นะครับ น้ำยาอยู่ได้ 3-5 ปีนะครับผม คันนี้มีประกัน 1 ปีนะครับ ประกัน 1 ปีก็คือว่าเราจะนัดมาทุก 6 เดือนนะครับ 6 เดือนเข้ามาเจอกันแล้วขัดลบรอยและเคลือบแก้วให้ใหม่เลยนะครับผม ส่วนที่ไหนที่เป็น รอยลึกมากๆ เราก็จะจัดการให้เลยนะครับผม มีตำหนิตรงไหน มีรอยตรงไหนเรา service ให้นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับผม แต่ว่าแต่ละโปรแกรมจะค่าใช้จ่ายในการ recoat ไม่เท่ากันนะครับ แต่เราขัดให้ใหม่เลย ล้างรถทำความสะอาดให้ใหม่ทั้งหมด ขัดลบรอยชักเงาแล้วก็ลงเซรามิกให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเคลือบไปแล้วแล้วมา service เราแค่ล้างรถเคลือบสีให้ไม่ใช่นะครับ เราขัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ ลองดูครับ เงาขนาดไหนนะครับนะ สีความเป็นกากเพชรสะท้อนออกมาเลยนะครับ นี่คือเคลือบเซรามิกแล้วนะครับผม ลูกค้ากำลังเดินทางมารับรถ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจเคลือบเซรามิกนะครับผม Zhane Car Spa นะครับเรายินดีให้บริการนะครับผมใครอยู่โซนอยุธยาปทุมรังสิตสระบุรีนวนครประตูน้ำเชิญได้เลยนะครับ เราอยู่ในปั๊มเชลตรงข้ามมินิแบร์บางปะอินนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ